อร่อยมาก เซตที่ไม่กินไม่ถึง600
เชฟจะเริ่มจับเวลานะครับ
มันจะหมดเวลาแล้ว
คุณแชมป์กุลาให้
เริ่มที่ซุปไข่ค่ะ นุ่มๆ หวานๆ ลองบีบมะนาว เบอร์เลย ชอบใส่มะนาวมากกว่า อันนี้เป็นเจลลี่สลัด ลองใส่ดู
ชั้นกลางเป็นซาซิมิ 5 อย่างนะครับผม
แซลมอนดีกว่า กุ้งหวาน อันนี้อร่อยมาก ปลาหมึก ให้ชิมปลาหมึกหนูอร่อยมาก เซตที่ไม่สั่งเป็นเซตแซลมอนด้งทั้งหมดเนี้ยไม่ถึง600ดีมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก เป็นไอติมโรยน้ำตาลแล้วเชฟก็ burn ไฟ ไอติมมันเหมือนมีรสไข่ไข่ใช่ไหมคะ อิ่มมาก อร่อยมาก เราไม่เคยกินสาขาอื่นนะคะ เพิ่งมาเคยลองที่ G Tower พนักงานน่ารักมากจริง เพื่อนๆต้องมาลองค่ะ ประทับใจ เยี่ยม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 